บีจี ปทุมยูไนเต็ดรองแชมป์ศึกวอลลีโวไทยลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาครับยังคงเดินหน้าคว้าตัวผู้เล่นฝีเท้าดีเข้ามาเสริมแกร่งเพื่อทวงแชมป์ฟุตบอลลีกสูงสุดของประเทศไทยกลับคืนมาอีกครั้งนะครับล่าสุดก็เตรียมที่จะคว้ากาซิโอเชสนะครับกองหลังเลือดแซมบ้าบราซิลเข้ามาร่วมทีมนะครับโดยกองหลังวัย ยี่สิบแปด ปีเนี่ยเล่นให้กับสโมสรในลีกรองของโปรตุเกสนะครับนั่นก็คือสโมสรวาซิมนั่นเองล่าสุดนะครับก็มีการยืนยันแล้วนะครับว่าเจ้าตัวเดินทางมาถึงประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็คาดว่าจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเร็วๆนี้นะครับโดยสไตล์การเล่นของกองหลังรายนี้นะครับก็เป็นกองหลังที่ถนัดเท้าซ้ายนะครับแล้วก็มีรูปร่างที่สูงใหญ่สูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบหก เซนติเมตรเลยทีเดียวนะครับฤดูกาลที่ผ่านมาเขาลงสนามให้กับวาซิมในลีกรองของโปรตุเกสไป สามสิบสอง นัดนะครับทำไป หนึ่ง ประตู ซึ่งการมาของกาซิโอเชสนะครับน่าจะมาแทนที่ของวิกเตอร์คาร์โดโซนะครับกองหลังที่คาดว่าจะถูกปล่อยให้สโมสรในไทยลีกยืมตัวไปใช้งานนะครับเพราะว่าทางวิกเตอร์คาร์โดโซเนี่ยเหลือสัญญากับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดอีกหนึ่งฤดูกาลนะครับก็ถือว่าเป็นการเสริมทัพอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวครับสำหรับทัพเดอะแรบบิทคาดว่าน่าจะมีการเปิดตัวกองหลังรายนี้ในช่วงเร็วๆนี้นะครับนอกจากนี้นะครับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดก็เตรียมที่จะคว้านักเตะในโควต้าต่างชาติอีกหนึ่งคนนะครับนั่นก็คือลินดอร์โคเฮนนั่นเองครับลินดอร์โคเฮนเนี่ยเล่นให้กับหนองบัวพิชยะเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานะครับแต่ว่าเล่นไปเพียงแค่เกมเดียวก่อนที่จะได้รับบาดเจ็บหนักนะครับแล้วก็ถูกยกเลิกสัญญาไปนะครับแล้วก็ในช่วงเลกที่สองนะครับเขาก็มีโอกาสได้ไปฝึกซ้อมกับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดเพื่อเรียกความฟิตนั่นเองนะครับโดยทางลินดอร์โคเฮนนะครับทำผลงานได้ถูกใจมาโกโตะเทกุระบุริกุนซือของ บีจี ปทุมยูไนเต็ดด้วยนะครับคาดว่าทั้งซาซิโอเชสแล้วก็ลินดอร์โคเฮนน่าจะมีการเปิดตัวกับทัพเดอะแรบบิทในช่วงเร็วๆนี้นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นการเสริมทั้งผู้เล่นตัวกองหลังนะครับแล้วก็เสริมริมเส้นในตำแหน่งตัวรุกด้วยนะครับขณะที่ในส่วนของผู้เล่นอีกหนึ่งคนนะครับคาดว่าจะย้ายมาร่วมทีมเร็วๆนี้นั่นก็คือเจสซี่เคเรนนะครับโดยเจสซี่เคเรนครับเป็นนักเตะลูกครึ่งออสเตรเลียฟิลิปปินส์นะครับโดยโควต้าของเจสซี่เคเรนนะครับเป็นโควต้าเอเชียอยู่นะครับเพราะว่าเขาต้องลงเล่นให้ทีมชาติฟิลิปปินส์ในระดับทีมชาติ สาม นัดนะครับถึงจะสามารถโอนสัญชาติได้ซึ่งตอนนี้ทางเจสซี่เคเรนนะครับก็ลงสนามให้ทีมชาติฟิลิปปินส์ไปแล้ว สอง นัดนะครับในศึกบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกนั่นเองนะครับคาดว่าการลงสนามให้ครบ สาม นัดของเจสซี่เคเรนกับทีมชาติฟิลิปปินส์ไม่น่าจะมีปัญหานะครับก็น่าจะมีการเปิดตัวในช่วงเดือนกรกฎาคมเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ถือว่าน่าจะมีการปิด job แล้วนะครับสำหรับตลาดซื้อขายนักเตะของ บีจี ปทุมยูไนเต็ดนะครับส่วนการปล่อยตัวนักเตะนะครับล่าสุดทางสโมสรก็ได้มีการยืนยันแล้วนะครับว่าปล่อยกองหน้าอย่างเจลบสัมภาวดีหัวหอกวัย ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับไป ร่วมทีมลำพูนวอริเออร์น้องใหม่ในศึกบอลลีโวไทยลีกในฤดูกาลหน้านะครับโดยปล่อยเป็นสัญญายืมตัวนะครับหนึ่งฤดูกาลก็จะทำให้เจลบสัมภาวดีครับได้ร่วมงานกับโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนอดีตกุนซือของ บีจี ปทุมยูไนเต็ดอีกครั้งครับว่าโค้ชโอ่งก็เพิ่งย้ายไปคุมทีมลำพูนวอริเออร์นั่นเองนะครับส่วนข่าวดีนะครับสำหรับสาวกฟุตบอลไทยโดยเฉพาะแฟนบอลราชประชานะครับล่าสุดก็ได้รับการยืนยันแล้วนะครับว่าสโมสรราชประชาครับจะเล่นในไทยลีกสองต่อไปในฤดูกาลหน้านะครับหลังจากที่ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยและก็บริษัทไทยลีกก็ได้มีการตรวจสอบเรื่อง club licensing ของแต่ละสโมสรนะครับซึ่งสโมสรเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดเนี่ยแม้จะไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจากบริษัทไทยลีกนะครับแต่ก็มีแนวโน้มสูงมากๆเลยนะครับว่าสโมสรจะไม่ผ่าน club licensing แล้วก็จะไม่สามารถนะครับลงเล่นในศึกบอลไทยลีกสองได้นะครับแล้วก็จะมีการขยับเอาทีมที่ตกชั้นนะครับหนึ่งทีมเลื่อนขึ้นมาแทนนะครับซึ่งทีมนั้นก็คือราชประชานะครับซึ่งทางสโมสรราชประชาก็ได้มีการยืนยันผ่านเพจอย่างเป็นทางการของพวกเขาแล้วนะครับว่าพวกเขาได้สิทธิ์ที่จะลงเล่นในศึกบอลไทยลีกสองต่อไปในฤดูกาลหน้านะครับส่วนสองทีมที่ร่วมตกชั้นก็เป็นขอนแก่น เอฟ ซี แล้วก็ราชนาวีครับหากใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับตัวผมด้วยนะครับ